สวัสดีเจ้า อากาศจะเนี่ยเจ้าเนาะ นอนเปิดแอร์อยู่บ้านนี่จะเหมาะเนาะเจ้าเนาะ เปิดพัดลมบึ้งบึ้ง เฮ้ย นอนในบ้านตากแอร์เย็นฉ่ำ แต่จะเหมาะเนาะเจ้าเนาะ วันนี้กับสุพรรณกับต้นก็ใส่หัวอาหารรอบเจ๊าเรียบร้อยแล้วเจ้า ปอมีเวลาก็เลยเอาเคียงตัดหญ้านะเจ้า สะปายใส่บ่าคนละเคียงเจ้า ตัดแวดฟาร์ม คอกสาม คอกงัวแม่เจ้า วันนี้นะ บ่ผ่อหญ้าเนาะเจ้า เกียบลุบหัวสุพรรณละ หญ้าฮกขนาดนักเลยเจ้า ตัดหื้องามหูงามต๋าเหียพ่องลู ฮกแต๊ฮกว่า ผ่อดูเจ้า จะมุ่นไปละเนี่ย อยู่บ้านเปิ้นอย่านิ่งดูดายนะเจ้าเนาะ ตัดหญ้า <laughs> คอกงัว หื้อมันสะอาดหูสะอาดต๋า เดี๋ยวเฒ่าแก่จะว่า เออ จ้างมาเยียะก๋าน บ่ใจ้จ้างมาหลับมานอน เปิ้นบ่ปากบ่ได้อะเจ้า ปากนักก็บ่ได้อะ เดี๋ยวลูกน้องจะหนีละเนาะเจ้าเนาะ แกก็ฮู้อยู่อะเจ้า ช่วงนี้อากาศฮ้อน ลูกน้องก็บ่ไหวละเจ้าเนาะ อากาศฮ้อนก็ปากั๋นเข้าบ้านละเจ้า อู้กับต้นละว่าอันหญ้ามันฮกนะ มาตัดเหียก่อน บ่อั้นก็จะฮกอะเจ้า เวลาพันมาใส่หัวอาหารนะเจ้า มันจะต้องมุ่นหญ้าเข้าไปเนี่ย แจ้งบ่แจ้งนะ พันจะต้องมาใส่หัวอาหารหื้องัวน้อยนะเจ้า ข้างๆ เนี่ยจะเป๋นตี้ใส่หัวอาหารงัวน้อย หรือว่าแม่งัวตี้เฮา เวลาเฮาแยกเอามาคลอดนะเจ้า จะมีห้องแยกคลอดเนาะ มันก็จะอยู่ตังข้างนะเจ้า เวลาเอาหัวอาหารหยังเข้ามาใส่อะ มันจะโตหญ้าเข้ามานะเจ้า บางเตื้อมาเจ๊าก็จะมีน้ำหมอกน้ำค้างเนาะ ก็จะเยียะหื้อเตียวเสื้อผ้าเปียกนะเจ้า มันมีหญ้าบางชนิดนะเจ้า มันจ่างติดแข้งติดขาดีอะเจ้า ว่าจะตัดจะโดตั้งแต่วันหลายอาทิตย์มาแล้วเจ้า ตึงบ่มีเวลาเลยอะ หื้อดีก็ลงหัวอาหาร บางเตื้อก็ฮ้อนเหียก่อนนี่แหละเจ้า อากาศมาเดี๋ยวนี้เนาะ วันนี้ โอ้ บ่ไหวละ มันฮกล้ำเลยนะ ปากั๋นหีบเยียะก๋านนะเจ้า แล้วก็ฟั่งลงมาเยียะเนี่ยเจ้า ก๋องตัดแล้วก็ตึงสะอาดสะอ้าน งามหูงามต๋า ขอบคุณหลายๆ ตี้เข้ามาเป๋นก๋ำลังใจ๋เน่อเจ้า